เฮ้ยมักใส่พน
แม่น หนึ่ง สองสามสี่ห้าพูย
หาหน่วยหน่วยบิ๊กๆเลยพี่น้อง สมโกนอยู่เนาะ
จ้า
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะกับพ่อพี่พ่อน้องย่ำเศร้าๆบรรยากาศอากาศหนาวๆเด้อพี่น้องเช้านี้ พาพี่ป้าน้องเขาป่าเขาดงเนาะเช้านี้
จ้า
เปลี่ยนแนวจาก ลงน้ำพี่น้องอากาศหนาวแห้งก็เลยรอโขกรอปลา อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพอกับคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่สิบหกมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะตอนนี้ก็มาหอดป่าแหละพี่น้องพากัน กินข้าวซะก่อนคอยสิหา
มาเด้อจ้า
อ่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวคอยลุยน้ำกัน อากาศหนาวนางผิงไฟกินข้าวก่อนอ่ะหลังจากกินข้าวแล้วก็พากันออกรอหาเด้อพี่น้องบัดนี้ ลักษณะการหาก็หาตามหู้ตาม โพงจอมปลวกล่ะพี่น้องลักษณะหู้จังสิ ก็เป็นปวกหู้หนูหู้กระแตเพิ่นขวดเก่าล่ะพี่น้อง บางเทื่อหอยเพิ่นกับเขาอยู่อ่ะหลุดน้ำกันเบิ่งพี่น้องหู้นี่สิมีบ่ ลักษณะการที่เพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่ตัวนี้ก็เดายากคือกันเด้อพี่น้องบางเทื่อก็มีร่องรอยน้ำลายเพิ่นบริเวณปากหู้นี่ล่ะ แต่บางเทื่อก็มีแต่เพิ่นเข้าไปเพิ่นก็บ่อยู่ เฮาก็ต้องขุดเบิ่ง ขุดแล้วก็ใส่เสียมแย่เบิ่งล่ะพี่น้อง เสียมแย่หรือว่าไฟส่องเบิ่ง อืมอู้หูงามให้ตัวนี้เอาเปลี่ยนให้ยายเกดเข้าไปพี่น้องมานี่ลักษณะเป็นตะมี่แห้ง
ผู้แฟนเนาะ
อืม เพิ่นเป็นผงข้างในแย่เสียมเข้าไปบางหัน
อืม เฮ้ยเป็นไง
นาน
นั่นนั่น
นานพอแล้ว
พูนพูน
เป็นตะมี่ยังวะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
บางหูขันงามจังสีเป็น เป็นกองกองอยู่เด้อพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็มาลุ้นกันว่าสิมีจักหน่วย ฮะก็สิเป็นการเปลี่ยนแนวล่ะพี่น้องจากลงน้ำ พออากาศหนาวแห้งลงน้ำกะพอได้อยู่ได้กินอยู่ลงน้ำก็ได้
นั่น
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะกล่องอาจสิบ่เห็นน้ำดอกพี่น้องเลิก อ่ะต้องขุดออกเลยยายเกด หากับพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องหอยเดื่อก็ได้ แต่ก็ต้องชำนาญในการหา หูแรงเพิ่นนำ เพิ่นสิอยู่เป็นแหล่งเป็นโซนของเพิ่นคือกันหอย โซนใดบ่เคยได้ไปหายามใดก็บ่ได้จักเทื่อ
แม่นจ้ะ
ถ้าโซนใดเฮาเคยได้นี่ ก็สิมานประจำอยู่พี่น้องแม่นได้บ่หลายก็ได้พอได้ลาบอยู่
โอ้ยสิโซโขงกันเลยคือบุกองโอ้ยหนวดเลย
มันเข้าไปเป็นผงบักใหญ่เลยเนาะบาด
แม่นจ้ะ
อือ เดี๋ยวจะเปิดโกนคักๆพี่น้องเพื่อความปลอดภัย
พูดพูด
ได้ล่ะ
ดีดีดีทั้งทั้งดี
โอ้พี่
<laughs>
อุ้ยมีจักหน่อยเอ้เนาะ
หมู
ฮะเบิ่งเบิ่ง
อ่าหนึ่ง
อืม เป็นใส่ขนาดกลางเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ้ย
ดีเพิ่นหนาเต็มพี่น้องหอยเพิ่นก็เริ่มเขาง่ายจำศีลนี่ เพิ่นสิอ้วนดี
สอง
สองแล้ว
อุ้ยโผล่คือกระหลายเนาะ
นะสาม
สาม อุ้ยมีอยู่สาม
มีสามบ่
แม่นจ้ะ
เบิดหนอ
เบิด
โอ้ยโพงบักใหญ่ ก็สิเป็นจำพวกจอมปลวกเก่าล่ะพี่น้องนี่ นี่เป็นจอมปลวกน้อยๆโหนั่นเป็นพวกหนูพวกหยังมาขุดเนาะ
แม่นบ่ฮู้เพิ่นขันใหญ่สิเขาหลายกว่านี้
อืม
ฮู้เพิ่นหน่อยเนาะ
อ่า อ่ะเบิดไป
นะ
หลุนน้ำกันต่อไปพี่น้องบ้านี้ อ่ะลักษณะจังสีเพิ่นก็อยู่เด้อพี่น้อง แบบว่าเป็นหากไม้เก่าที่เพิ่นผูแล้ว เพิ่นก็สิเป็นหูจังซี่ ตัวนี้บ่แม่นจอมปลวกเป็นหากไม้เน่านะพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นตุยไปแล้ว ตรงนี้บ่มี ฮึ ฮึ เอา แปลกอยู่จักสิเป็นแปลกหอยหยังพี่น้อง แต่เสียงดังเป็นหอยน่ะล่ะ แต่เพิ่นดังบ่แน่นปานใดขายก็ว่าเป็นหอย ไอ้หอยหอมประมาณนี้ล่ะพี่น้องเสียงดัง นะ อืม ถ้าแม่นบ่แม่นหอยหอมก็สิเป็น หอยเดื่อที่เพิ่นตุยแล้วพอเสียงเพิ่นบ่แน่น อืม โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นตุยไปแล้ว พอเสียงเพิ่นสิดังบ่แน่น พ่อพระยาเกตทั้งนั้น
ข้อยเห็นหน่วยคนตุยมันมีโกนหนึ่งข่อยว่าเป็นตะมี่นี่นะ
เห็นโกนบ่
แม่นจ้ะ
ไหนเอานี่บ่
ข่อยว่าเป็นตะมี่แล้วผิดคนตุยเต็มอยู่
อืม
ระว่างในห้างหมดแดง
โอ้ ห้างหมดแดงห้างหมดใหญ่หนึ่งบาท ใครล่ะบ่
อย่าเพิ่ม <laughs> อย่าเพิ่มนี่เลย
ในผืนหลายยังบ่
แม่
ฮะหลุดบังพี่น้องหู้นี่
สิไปเบิ่งอยู่ดอก
แต่อันนี้หน่วยตุยเพิ่นเนาะ
แม่นไม่ตุยเป็นตีแล้วก็ข่อยว่าเห็นคนหนึ่งก็เลยเอิ่นมาขุดน้ำเลยเนาะ
ขุดน้ำเลย
จะจะมีอีกไหม
แต่ก่อนสิขุดน้อยๆพี่น้องแล้วก็
อืม
เสียมเคลียร์หานั่นเด้
เฮ้ย ไม่หยัง
อันเด้
เอาบ่หอยอัน หอม
หอยหอมบ่
แม่นจ้ะ
อืมเพิ่นสิดังบ่คือหอยเดื่อที่หอยหอม
บอเพิ่นจะดังเฮ็ด
อืมดังแป๊กค่อยๆนี่เป็นหอยหอมพี่น้อง
เฮ้ย
นั่น
พูนพ่อใหญ่
นั่น บ่แม่นหอยหอมอีกบ่นั่นนั่นหน่วยนึง
อุ้ย อันนี้ก็หอมอีก
เอออยู่น้ำกันเลยพี่น้องทั้งหอยหอมหอยเดื่อบาดนี่
อืม นั่นจ้า
นี่หอยหอมสองหน่วยแล้ว
นั่น
นั่นหอยเดื่อตัวนี้
หอยเดือด้วยจ้ะตัวนี้
เอาขุดเข้าไปอีก
ช่วงนี้จะมาขุดอย่างเดียว
ขุดอย่างเดียว หลังจากน้องเพิ่นพอแล้วพี่น้องสาวปอบ
อืม เอาพี่อีกพ่อใหญ่
พออีกบ่
พ่ออีกจ้ะอุ้ยหมด
หารอบนั้นสาวปอบขุดไปไปไปเจอดำปึดเลยพี่น้องใหญ่ซ้ำแขนนี่
ตำผงเป็นบ่
อืม
โอ้
นั่น
โอ้ยไข่อยู่
แตกอีกแล้ว
นั่น ปุ้
เอาสามเลยพี่น้องสี่หากับหอยหอม
ย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหมดแดงกับพ่อหมดแดงบาดนี่ หลังจากน้องเพิ่นพ่อสีดำนั่นก็พักกันยานเลยพี่น้องบาดนี่
ก็เลยบอกใครหา
อืม
เอาเบิร์ดพ่อใหญ่
เบิดเนาะ
อู้ได้หา
เอามันไปหาหน่วยพี่น้องเป็นหอยเดื่อสาม
แม่นจ้ะ
แล้วก็เป็นหอยหอมอีกสอง เอาลูกเยกเกตมดแดงแตกแล้วบัดนี้อืมบ่ได้เห็นหยังก็มากัดกันบัดนี้
แตกยังวะ
อ่ะไม้แหลกมันไปหกหน่วยพี่น้องเปลี่ยนไม้บัดนี้ โอ้ยโกนงามแฮะ อืมโกนมางามจังได้ยังบ่มีจักหน่วย ตะมีบ่ยะเกต
บ่บ่ โกนบ่ดีปานใด
โอ้นี่เป็นตะมีแฮะ
มันจะอยู่อยู่เนาะแปลนดีแฮะ
อืม ถ้ามันเป็นถ้ำมันสิเต็มเบิดได้หากใหม่แถวนี้
แม่นจ้ะ
บริเวณนี้ อ่ะมาลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่โห่นี่พี่น้องโห่งามงาม
โอ้ เกี่ยงดีเนาะ
อืมเพิ่นมีโห่หนึ่งพี่น้องคิดว่าทะลุไปหากันแล้วกับยายเกดพู
โอ้ยเป็นไงเหลี่ยม
พ่อแล้วบ่
ค่อยว่า
โอ้ได้นอนใส่เลยบ่
โอ้ย <laughs>
พี่ทั้งพี่ก็มีโห่คือกันพี่ฟังนี่
อุ้ย เป็นหากใหม่เป็นสารกันไปเลย
หากใหม่บ่
แม่นมันทะลุปูปองไป
อืมมันสิเป็นโพงเบิดบริเวณนี่
นั่นนั่นนั่น คุณ
นี่คันอยู่อยู่หลายเด้
เอาหวดก่อน
อืม
พอหากใหม่เพิ่นสารกันเลย
อยู่ให้ใครอยู่ แต่อยู่อยู่หลายเด้อพี่น้องของงามป่านี่นั่นเด้ยายเกดเห็นแล้วตัวนั่น
โอ้ นี่เลย
นั่นเห็นแล้วพี่น้องนั่น
นี่จ้า โอ้ยโอ้เสียงไปถือคนน้องหัน
บ่แตกบ่
บ่บ่
เอากำลังเห็นสอง
หนึ่ง สอง
เบิ่งดีๆเด้อจังโจก
เออ ปกะ เสียงแขกอยู่ทางไหน
โดนเสียมบ่
โอ้ย หากไม่สารกันเลยยังวะ
มันเป็นตาเอาหยากแต่ลงไปจังไดเพิ่นลงคือลงไปใด
คุณ คุณ
พูน
คนมีไตของผลเลยเนาะ
เอ้า
มากก็สิมาทางนั้นมาเห็นทางพี่
เห็นทางใด
นี่นี่นี่ทางนี่
มุมพี่บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อเพิ่นสิดักเข้ามาจังซี่
เออเออ
เอ้า
สิมาทางเห็นบ่
อ๋อนี่เออเห็นแล้ว นี่เพิ่นลบมุมอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเป็นโพรงเบิดละเงาใหม่
แม่น
ระวังซับเด้
โอ้ย
นั่นอยู่ดีแห้งน่าใช่ล่ะ
โอ้ยพี่ นี่เด้
โอ้เกือบดินถมตัวนี้
เกือบไปอันนี้ตัวนี้
เกือบขุดดินถมตัวนี้
อ๋อ อ๋อสาม
สามแล้วพี่น้อง
เกือบถมเนาะ
อืม ขุดเลยไปแล้ว ถ้าบ่โดนเสียมโมโห่ซ้ำนี่
สี แมน
เอาซี่แล้ว คิดว่าเป็นโพรงใหญ่
พวกไง
โอ้ในหม่างคักอยู่ดอกโพงนี่
โอ้
นั่นเห็นแล้วแมันบ่ยายเกดนั่นเด้
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
พูน
คือ
แสดงว่าเพิ่นเขามุมพุ่นได้นี่
แมน
พอถามมุมนี่มีแต่หากใหม่เพิ่นคือสิเข้าไปได้แสดงว่าเขามาแต่ทางนั้น
เขามาจากพุ่นละ
เอ้าเห็นสองพี่น้องมานี่
เดี๋ยวเล็กขีบปล่อยให้น้ำพอแล้ว
เอาเล็ก อ่ะเล็กขีบเพิ่นเฮ็ดหายมื้อนั้นพี่น้องมื้อนี้มาตามหาเห็นพอดี
อ่า อ่า
หายต่างมักโดนเขาเจ้าก็บ่เห็นเนาะ
บ่จ้ะ
ของเฮา
อยู่ข้างทางเนาะ
อืม มันหาแล้วเด้อพี่น้อง
ห่วย
มันทีละมันบ่คือมือหยังวะหกแล้ว
หก เดี๋ยวไปทางผีก่อน
มันเป็นโพงไปเบิดเอาโลด
เฮ้ย
นั่น โดนเสียมบ่หันน่ะ
พี่แมนแมน
ไหนล่ะ
นี่จ้ะโอ้ย
โอ้ยเกือบขุดดินถมอีกแล้ว โอ้ยอยู่ดีแห้ง เอาเจ็ดแล้วพี่น้องบ้านนี้อุ้ยใส่ไหม
เจ็ดเนาะ
ใส่จัมโบ้เลย
สุดยอดเลยเด้อจ้ะ มันต้องขุดไปมาแตะผุน
แมนพี่ต้องไล่มาแต่พี่
ขุดลัดไปเลย แม่นจ้ะ
เก็บออกก่อนตัวนี้
เกือบขุดดินถมพี่น้องเลย
อุ้ยใส่หน่วยนี่แล้วขาดแห้งผุด อู้จัมโบ้แห้ง
ได้เจ็ดเนาะ
ได้เจ็ด
เอาขุดดีก่อนจ้ะ
อ่ะขุดต่อก่อนพี่น้องที่นำแต่พี่ไปบัดนี้เอาตามไปแต่ทางนี้ก่อนพี่น้อง คิดว่าซุ่มเพิ่นอยู่เลิกๆเพิ่นเข้าไปแต่ทางนี้ล่ะ
แม่น
อุ้ยเป็นผงไปเรื่อยคือกันตัวละ อือทะลุผลอีหลียายเกด
ทะโลเลยบ่
อือทะลุไปทางนั้นล่ะพูด
แสดงเพิ่นมากองกันอยู่แถวผีเนาะ
เป็นผงไปเลย เพิ่นเข้าไปแต่ทางผียังวะ นั่นเด
ฮะ
้
เอา
นั่นเด้
มันอยู่ตัวล่ะ
มีจังหน่อยเอ้ย
เสียงคือแขกสองเถื่อ
อืม อืม
น่ะฮะ
ทางไหนแม่นบ่วะ เอามาเบิ่งยายเกดอ่ะคอยพูดได้ยันซับเพิ่น
ตะคุด นี่นั่นเด้
เห็นแล้วบ่
นั่นเด้
มือ โอ้ยมักใส่ห้อยพุ่งนี่แห้ง
เออ มันลงเพิ่นอยู่จ้ะนี่ อ่า มึงหันเจ็ดเนาะแปด
ฮะ เจ็ดแปด
โอ้มันเข่าไปตะผีอีหลี
ฮะ อืมเขาไปแต่พี่ยังวะเก้า
เก้าอุ้ย
อุ้ยใส่เนาะ
ใส่อุบาทอุเบียเลยจ้ะ
ฮะไงเบิ้งมีบ่ ทะลุกันบ่
ทะลุกันละจ้ะ
อ๋อทะลุกับฟังนั่นแหละ มันเท่าไรเก่า
เก้าหน่วยจ้ะ
หมูมันไปเก่าหน่วยพี่น้องตีเทิงสิบแน่ก็บ่ ไปรุ่นห้องใหม่มาเนี่ย อุ้ยพวกนี้ก็งามแห้งยายเกดเลย พวกงามแห้งมีใครอยู่ อุ้ยแกนขาดโคนก็ได้ เสียมใหญ่มาเบิ้ง เสียมหน่อยคุดบ่ได้โทษแกนแห้ง คืออยู่บ่ยายเกด
นั่นคนหมาน
พอแล้วบ่
คนหมานเนาะสิ
นานเพิ่นมีเสียมใหญ่พี่น้อง พูด
เออ
พูดไปพอเพิ่นว่าคนหมานมาขุด
นั่น
จักหน่วย
อุ้ย สาม
สามบ่
แม่น
อู้อยู่งามแฮงเนาะ สาใกล้เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขุดออกอีกก่อน
ข้าอยู่ดอกคนหมานมาขุดเนาะ
คนหมานมาขุด
คนหมานมาขุดพอเลยพี่น้อง
ผู้ก่อคนเตรียมหน่อยเด้ ก็เลยคนหมานมาขุดมัน
นั่น
นั่น
อ้าวหนึ่ง
เฮ้ยผง
ตึกส่วนเพิ่นมีว่าแต่พอหูงามๆกลงามๆมันอยู่โลดเด้อพี่น้องแต่ว่าสิอยู่หน่อยหรืออยู่หลายตัวนั้นก็
แม่ สอง
โมโหคือกัน เสียมเกี่ยวออกมา
สาม
สามแล้ว เบิดบ่ทางนั้น
ทางนี้เบิดเนาะ
เบิด
เดี๋ยวมาทางผีอีก ไป
เห็นแล้วบ่
นั่นแหละ
โอ้นั่น ฮะ สามสี่พี่น้องสี่ตัวนี้ โอ้ยอยู่ดีครับ
เออโขงงามเนาะ
อืม ว่าเห็นหูที่แหลกงามแห้ง
สี่
ปีแล้ว
เดี๋ยวเด้อ ปุ่นพ่อใหญ่เหลี่ยม
ยั่งอีกบ่
ยังอีกอยู่ปุ่น
ข้างในบ่
แมนแมนจ้ะ
เอาเกียงมาเลยกล่องบ่เห็นน้ำ พื้นที่บางหม่องก็จำกัดเข้าไปท้ายถ้ำกับบ่ได้พี่น้องมันกีดกัน โดนดำเสียม
นั่นเด้
เห็นแล้วบ่
นั่นเด้ให้พี่ให้น้องเห็นน้ำเนี่ยเห็นไป
โอ้นั่น เห็นอยู่
เออ โอ้ปุ่น
เคลียร์ลงมาเอา
งาน
อุ้ยใส่ไหม ว่าเป็นโดนเสียมยายเกตบ่หน่อยหนึ่ง
คืออยู่
เป็นขาวขาว
เบิดจ้ะ
อุ้ยใส่พี่น้องเอ้ยมันไปหาหน่วยใส่จัมโบ้เลยพวก
หาหน่วย
ใส่คักแห้ง สมกับ
หกกันหน่วยตุ๋ย
โอ้ตุยหน่วยหนึ่ง ฮะสมกับโกนงามอยู่มักใส่พน
แม่น หนึ่ง สองสามสี่ห้าปุ้ย
หาหน่วยหน่วยบิ๊กบิ๊กเลยพี่น้อง สมโกนอยู่เนาะ
จ้า
ทีละเดินเลาะมุงนาไปทั้งพี่ เพราะว่าโซนนี่เพิ่นเคยมีนะ
แม่น
ตามเคยมาทุกปี ฮะดูน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง พ่อบ่อีน้อง
เนี่ย
มันแน่ละบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเกือบเต็มตาแล้วเด้อ
ห่วย นี่ยายเกดพงงามงาม
โอ้
อืมไอ้ป๊อบกับพ่อข้างหลังนั่น
โอ้
ไก่กัน
ก็แปลนดีแท้
แฟนดีแห้งยังวะพี่โหหนึ่ง
โอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์รุ่น
มีสิทธิ์หล่นอยู่ได้นี่ฮะคิดว่าเป็นตะหล่นอยู่เด้อโหนี่
เป็นตะลุ่นอยู่มันจอมปลวกไหม
อืมเป็นจอมปลวกปีหูหนึ่ง พี่ คันแม่งกระทะลุกันได้นี่
คืออยู่พ่อใหญ่ตัวกันพุดกัน
สรุปบ่เลิกเนาะ
บ่บ่บ่อยู่
ต้นนั้นก็บ่เลิกเนาะ
บ่เลิกจ้ะ
ฮะสรุปบ่มีพี่น้องไม้นี่หูนี่ โอ้ยกองอวกหัวกันนะแม่ โอ้ บ่อยู่อุ้ยโกนงามแห่งน้อยยายเกด
โอนงามแฮง
มองหันก็งามคือกัน
บ่มีบ่
เทิงจอมปลวกขุดไปบ่มี
เปลี่ยนขุดกันขุดเด้อพี่น้องพ่นแกนแห้งยายเกดถอยจ้ะ <laughs>
พ้นหน้าแหลงเนาะ
แม่นจ้ะ เอาสู้สู้เท้า
ใครได้มองได้ห้างหัวคนรู้วัววัวอยู่
อืม เอาสู้สู้เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
เตรียมหน่อยบดซิดเลย
<laughs> เอา
เอา
ฮะ กุดบ่เห็นบ่
อุ้ย อุ้ย
เป็นยังไง
อุ้ยกองงวกงวกเลยบาดนี่
เอาเอาให้พญายเลี่ยมเพิ่นเบิ่งกัน
เกือบตัวนี่
ข้าตะขุดมวน
อืม
เอาขุดพอแล้วให้เอาเองบัดนี้
เอาเอาเอาบาดนี่ พูนพี่น้องกองหยวกเลยบ่ฮู้ว่าสิมีจักหน่วยพูนเข้าไปในอีกพูน
อุ้ย
พูน อ่ะเห็นตัวหอยแล้วมีกำลังขุดอยู่ดอกไป
<laughs> มีแล้วเนาะคันแนวนี้
อืม
คงหันให้พ่อใหญ่เลี่ยมเขากู
แต่ว่าปีนี้ตามหาหอยเดื่อมาบ่ทันได้สามสิบบ่ทันได้เศร้าจักเถื่อเนาะ
บ่บ่จ้ะ
อยู่สิบ เอาหนึ่ง
อยู่สิบสอง
อืม เคยได้สูงสุดอยู่สิบสองเนาะ
สามโอ้สองโอ้อยากได้หลายแฮะ
อ่า
มีไปอีกบ่
มีไปอีก
สาม
สาม
สี่
สี่แล้ว
ฮึ ห้า
ห้า แย่บ่ยังอีกบ่ พูดมันเป็นมุมลบไปพุ่น
มุมรบบ่
อืม
เดี๋ยวเด้อมันเอียงนี่ เอา หก
อืมหกกับหน่วยหน่อย นะมันลบมุมไปทางนั้น นั่นหน่วยหนึ่งได้น่ะ
อุ้ย
เห็นบ่
เออ
ลบอยู่ตามหากใหม่นะนั่นนะ นั่นพี่น้อง มันเป็นหากใหม่ลบมุม
โอ้นี่นี่นี่มันเป็นฟิล์มมันขึ้น
อืม ตัวนี้เอา
ฮะ ตัวนี้ปล่อยไว้ซะเนาะ
ปล่อยซะมันหน่อย อ่ะอยู่โกนนี่ขา อ่ะ
ปีหน้ามาเอาไหม
เบิ่งคักเลยเด้อพี่น้อง
เอาเป็นไง
ห่วงเลยล่ะ มันลบอยู่มุมซอกๆนี่ใครได้แนมเห็น
โอ้ โอ้ย
น่ะ ใส่ใหญ่เลย
สุดยอดเลยจ้า
เกือบนี้ตัวนี้
<laughs> วานมีหกดอก
อืม เอาสรุปเป็นเจ็ดเนาะ
จ้า
ตัวนี้มันหน่อยปล่อยไปนี่ละพี่น้อง เพิ่นอยู่แต่เก่าเพิ่นออกบ่ได้ดิเนาะ
แม่นี่พอดีงานนี่ ต้นนี้เพิ่นหักลงเนาะ
อืม เข้าไปแล้วก็ออกบ่ได้พี่น้องตรงไปหันกลับไปฮักขัวเฮ้ยฮักสาย อืมฮักสายขึ้นไปหารถ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมัน บางมือก็หมานเร็วได้พอเอาพอเอาเนาะ วันนี้ก็ถือว่าหมานแต่ว่าย่างแน่นิดหน่อยพี่น้อง
นึกได้แท้บ่
สองไม้แหละเนาะ สองไม้ก็ไข่อยู่คุ้มค่าอยู่ยังหมานอยู่ขอหูไปจะเกต
เขาพี่เขาเยี่ยมแฟนแห้งมาขุดบางเจ้านี่
อุ้ยหูงามแฮงเนาะเอาเจ๊เกตเพิ่นว่าเป็นตามีพี่น้อง
ปล่อยให้เพิ่น
โคนขุดง่าย
บ่
เออ
เอา
นั่น
เฮ้ย
นั่น
โอ้ยแต่ว่ามันโคตรมันสิขุดยาก
เจ๊ก เพิ่นว่ามันแกน มามาเบิ่ง
ส่วนระบาพ่นขุด
เพิ่นแนมเห็นโพนเพิ่นว่ามันสิขุดยาก ขุดแนวพญายเหลี่ยมเพิ่นว่า ขุดไปสองสามบาทพี่น้องนะ แต่แง่เสียมบ่พอเพราะว่าเพิ่นลบอยู่ตามมุม
นั่น แม่นจ้ะ
อืม พอหน่วยหนึง
เฮ้ย
เห็นเบิ่งที่มีจักหน่วย
เอาจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวขุดอีกกัน ว่าพ่นประแกนขุดเองเลย
มันเป็นโพ่นทราย โพ่นทรายเพิ่นเลยบ่แกนแห้งปานใด
เฮ้ย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเนาะนะ
นั่นเด้
นั่นนั่น
มันเป็นสีแกนเนาะโพ่นก็ได้
เฮ้ย แล้วก็ว่าเพิ่นสิแกน
ฮะ จักหน่อยละสองแล้วเนาะ
สองแล้วจ้า
สองยังอีกบ่
เดี๋ยวขุดไปอีกกัน โอ้ยพี่พี่ลบมุม
ใส่ใส่ละ
พี่จ้ะ
โอ้นั่น
นั่น
ได้ยินเสียง
นั่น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 
โอ้พี่เพิ่นลบมุม
ต้องเอาตัวนี้ออก
นี่ล่ะบางเทื่อแง่เสียมเขาบ่มีเด้
เออแมน
บ่โดนเสียม เพราะว่าเสียมเพิ่นสิเลี้ยวบ่ได้ อ่าสามแล้ว
สาม พี่อีก
นั่น
เอ๊ะ
อุ้ยคือลบไปเลิกแต่ตัวนี้ใส่ละ
โอ้ย นั่นเด้
อุ้ยพี่
เห็นหน่อยนึงแล้ว
พี่พี่เห็นแต่ เห็นแต่เหลี่ยมมันนิดเดียวพี่น้องนั่น เพิ่นลบมุม
เดี๋ยวขุดกัน
เอาเบิ่งเกือบนี้ตัวนี้
ของเพิ่นทางที่แรกบ่ถือเนาะ
อืม แง่เสียมเขาบ่โดนเพิ่นอยู่ตามมุม
ดูเกือบ
ลบตามศอก
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะจับเอาได้อยู่ดอกบัดนี้
สี
อ่าสี่แล้วพี่น้อง
่ ทางนี้เบิด
สุดเนาะ
เดี๋ยวมาทางมุม
มันขุดถมไปว่าทางนี้นั่นเด้
ฮะ
นั่นหน่วยหนึ่ง
โอ้ย ขุดดินมาถมเพิ่นเนาะ
อุ้ยใส่งามสำตัวนี้
เฮ้ย
เกือบตัวนี้
ขุดขี้ดินถมเพิ่นพี่น้อง
อ่า อุ้ยตัวที่หาคือใส่ใหญ่แท้
เฮ้ย นี่
โอ้ย เอามันไปหาหน่วยพี่น้องรุมนี่
นี่จ้า ถือว่าหมานอยู่เนาะ
อืม สุดเนาะวันนี้เนาะ
รุดจ้า
อ่ะเบิดพี่น้องมันไปหาหน่วย เอ้ยเกิงกระตาอยู่ตัวล่ะ
เดินอยู่
แต่ว่าพอหลุมบ่หลายพี่น้องเบิดแห้งกะหาหกเนาะ
เมียน จ้า สูงสุดอยู่เก่ามาเนี่ย
อยู่เก่าเนาะ
เก่าหน่วยจ้ะ
มาเบิ่งยายเกดนี่
เฮ้ยมั้ง
นี่ดิ บ่ท่านได้ขุดซองสาดไฟลงไปเห็นเลยนี่
โอ้ยยังจะอยู่หลายอยู่บ่
จาก อ่าสาดไฟลงไปเห็นเลยนี่
เอา อือ อุปกรณ์จุนพูนให้แน่
ตัวนี้บริขุดยากเลยเด้อพี่น้องสาดแบตลงไปเห็นเลย มันเป็นหลุมบ่เลิกปานใด นั่นเด้ มีแขบแห้งบ่น่านุ้ยหนาเต็มดี้แห้ง
น่ะเฮ ย มีอีกบ่ โอ้
ตามนั้นเพราะว่าหูหูบนบ่ใหญ่
เบิด แม่นจ้ะ
อ่ะมาหน่วยหนึ่งพี่น้อง ฮะขึ้นมาหอดรถเลยตัวนี้ เอาจากไหนกลับบ่
รับมาแล้วล่ะ
พ่อเนาะ
พ่อละจะได้ไปธุระอยู่จ้ะ
ฮะ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานหยอดได้หยอดหมานของเสาร์วันที่สิบหกพี่น้อง ส่วนน้ำกันว่าสิได้จักหน่วย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด
อ๋อทะลุสามสิบอยู่ตอน
สามสิบสอง สามสิบสามโอ้สามสิบห้าก็สองหน่วย <laughs> แม่นจ้ะ
สามสิบห้ากับหอยหอมเนาะ หอยหอมนี่เพิ่นสิบ่ค่อยหลายพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องก็สอบถามมาหลายหลายไอ้หอยหอมนี่ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยหลายค่อยหลายพี่น้องแถบนี้ แต่ละมื้อเบิ่นแห้งก็ได้สองสามหน่วยเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนมากก็สิมีแต่หอยเลื่อยหอยเดื่อหรือว่าหอยเวียนนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะยอดได้ยอดมันมื้อนี้สามสิบเท่าใด
สามสิบห้ากับหอยเลื่อย
เออก็มันพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
สามสิบ
อ่ะหลังจากนี้ก็สิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องยอดได้ยอดมันก็พอได้อยู่ได้กิน อ่ะสำหรับคลิปนี้เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมอ่ะพี่น้องคอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องลุ้นนำกันว่าสิหาอยู่หากินแนวใด มื้อนี้มีภารกิจเนาะมีภารกิจต้องไปนํพี่น้อง
จ้า
กสิพอพี่พอน้องประมาณนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กิน ลุ้นนำกันมื้ออื่นพลาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องหากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ